สวัสดีครับ ผมนาย Jakrit Arnarcha รหัสนักศึกษา 5310063010 ครับ จะมาทำเฟืองล้อจักรยานโดยโปรแกรม SolidWorks นะครับ อันดับแรกก็ New แล้วก็เลือก Part หลังจากนั้นเราจะสเก็ตที่หน้า Front Plane นะครับ วาดรูป วงกลม 2 วง แล้วก็ สี่เหลี่ยมที่วาดจากจุดศูนย์กลางขึ้นมานะครับ ทำการกำหนดขนาดนะครับ วงนอก diameter 140 วงใน diameter เท่ากับ 20 สี่เหลี่ยมนะครับ กว้าง 10 มิลลิเมตร แล้วก็ ระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางวงกลมกับสี่เหลี่ยมด้านในนะครับ เท่ากับ 15 มิลลิเมตร เสร็จแล้วเราก็จะ trim เส้นที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ นี่ครับก็ trim ออกไปเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะทำการ extrude มันเท่ากับ 3 มิลลิเมตรครับ เราก็จะ chamfer มันด้วย รัศมีเท่ากับ 3 มิลลิเมตร มุม 10 องศา นี่ครับ พอเรา chamfer เสร็จแล้วก็มาดูนะครับ นี่ ถูกลบคมทั้งบนและล่างครับ จากนั้นเราก็ ทำการสเก็ตที่ front plane ต่อนะครับ โดยทำการวาด center line ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็วาดวงกลมขึ้นมา 2 วงครับ บน center line เสร็จแล้วก็กำหนดขนาดครับ วงกลมวงนอก diameter 10 มิลลิเมตร ส่วนวงใน diameter เท่ากับ 6 มิลลิเมตร แล้วก็ ระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางของวงกลมข้างใน 2 วงนะครับ เท่ากับ 45 มิลลิเมตร หลังจากนั้นผมจะใช้คำสั่ง circular sketch pattern นะครับ เลือกวงกลมที่เราต้องการ เลือกมุม 360 องศา จำนวนรูป 38 รูปนะครับ ก็จะได้รูปอย่างนี้ออกมานะครับ จากนั้นติ๊กถูกเลย แล้วเราจะทำการ ใช้คำสั่ง extrude cut นะครับ เลือกเจาะทะลุนะครับ นี่ครับ ชิ้นงานของเราก็ เสร็จแล้ว แล้วก็ทำการใส่สีตามใจชอบครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ